สวัสดีครับวันนี้จะมาไอ แนะนำการใช้งานเครื่อง กรองน้ำยี่ห้อ FUSEGOOD นะครับ FUSEGOOD ที่ได้มาจากกัลยาณมิตรนะครับให้ให้เขาให้มานะครับทีนี้ก็จะมาบอกวิธีการว่า มีอะไรบ้างอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะนะครับ อุปกรณ์ที่ติดมาในกล่องก็จะมีเดี๋ยวถอดออกมาปึ๊บ ก็จะมี สายน้ำ สายน้ำนะครับ แล้วก็อุปกรณ์วาล์วอุปกรณ์วาล์ว นะครับแล้วก็ นี่ก็คือ ตัวเครื่อง ตัวเครื่องของ FUSEGOOD นะครับ เอามาดูก่อน นะครับ ก็จะ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้เขาจะจะไม่ใช้ไฟแต่ว่าเขาจะต้องใช้ถ่าน สำหรับ เป็นตัวบอกว่าฟิลเตอร์จะจะเต็มหรือยังนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมาดูว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรบ้าง อ่า อันนี้อันนี้อันนี้คือสายสายน้ำ อันนี้คือฟิลเตอร์ฟิลเตอร์กรองน้ำก่อนก่อนที่จะเข้าเครื่องนี้ นะครับเดี๋ยวเราต้องเราจะต้องเอามาต่อเข้าเนี่ยตรงระหว่างสายเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องตัดสายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี ไอตัว หัวต่อสำหรับต่อเข้ากับก๊อกน้ำอันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบเกลียวที่ที่หมุนเข้ากับซิงค์น้ำได้เลยนะครับหรือ หรือ ถ้ามันไม่ไม่เป็นแบบซิงค์น้ำมันก็จะมีแบบที่เป็นเอาไปรัดเอาไปเอาไปรัดกับไอ้นี่ได้นะครับ แล้วก็จะ เชื่อมต่อไอ้ตัวเนี้ยนะครับเนี่ยมันมีอุปกรณ์มานะครับมันมีมันสามารถ เอาไปดัดแปลงได้กรณีที่ ตัวก๊อกน้ำมันไม่เป็นแบบแบบเกลียวตรงนี้นะครับเป็นแบบแบบไอ้อ่างล้างจานนะครับเนาะนะครับ อีกอันนึงอีกอันนึงนะครับ จะบอกวิธีการที่จะใส่ตัวตัวแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราถอดกรองมาดูก่อนนะเราอันนี้เราหมุนหมุนส่วนบนนี้ออก หมุนส่วนบนนี้ออก อ่าเนี่ย ก็จะประมาณนี้อันนี้คือกรองนะหลังจากนั้นเราก็ หมุน หมุนออกอย่างเงี้ยนี่คือกรอง กรองสำหรับเครื่องนะครับ นี่วางไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไร มีท่อน้ำท่อน้ำเข้า นะครับ ท่อน้ำเข้าอยู่ตรงนี้ ท่อน้ำเข้าอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่ทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีพอเราถอดเราถอดฟิลเตอร์ตัวนี้ออกมาเนี่ย มันจะมีตรงตรงเนี้ยครับ มันจะต้องใส่ถ่าน สาม เอ เข้าไปสี่ก้อน นะครับไอ้ไอ้รุ่นนี้บางเครื่องเขาจะจะแถมมาให้แต่ว่าไอ้เครื่องที่ผมได้มาเนี่ย เขาไม่ได้แถมมาเราก็จะไป ซื้อถ่าน สาม เอ มาเนี่ยสี่ก้อนเพื่อจะเอามาใส่นะครับ ใส่ให้ดูนะครับก็เนี่ยหมุนออกมาแล้วก็ อันนี้แกะออกมาเงี้ย เนี่ยนะครับ นี่เขาก็จะบอกอยู่ว่า ใส่แบบไหนนะ ขั้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่เราต้องไปซื้อมาเพิ่มเติม กรณี คือถ่านที่เข้ามาเป็นถ่านที่คุณภาพไม่ดีนะครับ แต่เครื่องผมไม่ได้เนาะเราก็เอาไปใส่ ใส่ให้มันถูกขั้วนะ มันจะมีขั้ว เอาเดี๋ยวนะ ขั้วลบ ไอ้ขั้วบวกขั้วบวก ขั้วบวกลงก่อนฝั่งนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็เอา ขั้วลบลงตัวที่เป็นสปริงก็จะเอามาใส่กับขั้วลบนะครับปึ๊บ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันไอ้ตัวที่เป็นสปริงก็จะใส่ ขั้วลบลงไป ปึ๊บ นี่ก็ใส่ขั้วบวก ปึ๊บ ประมาณนี้ เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้มันก็จะมีไอ้ตัวสปริงนั่นกันแล้วก็ประกอบ ก็ประกอบเข้าไป ปึ๊บ ประกอบเข้าไปแล้วก็ปิดล็อกปึ๊บเนี่ยล็อกนี้ ปึ๊บเดี๋ยวตัวนี้มันยังไม่โชว์ เพราะมันยังไม่มีน้ำ นะครับ เดี๋ยวใส่ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวลงแป๊บนึง จะใส่ถูกนะ โอเคใส่ถูกโอเค ต้องมีแรงดันน้ำก่อนมันถึงจะทำงาน <coughs> ล็อกปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็หมุนไอตัว ฟิลเตอร์นี้กลับคืน เนี่ยมันมีเกลียวอยู่นะเราก็หมุน หมุนล็อกกลับคืนเข้าไป หมุนขวา เดี๋ยวนะ หมุนพอ หมุนพอแน่นตึงมือเพราะมันจะมีซีลอยู่มันจะมันจะ รู้สึกฝืดๆหน่อย อืม อึ๊บนั่นแหละ หมุนนั่นแหละแล้วก็เอามาใส่ในตัว ในฐานมันนะครับอันนี้มันจะมีรูน้ำเข้ามันจะมีข้างล่างมันจะมีเหมือนเนี่ยเหมือนน้ำเข้าขาวๆอะท่อขาวๆอะนะครับ มันมีลูกยางอยู่แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ตรงๆนะ นะครับใส่ตรงๆเข้าไปปึ๊บ แล้วก็หมุน หมุนเข้าไปเลยถ้าถ้าถ้า ถ้ามันไม่เอียงก็จะเข้าได้พอดีปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยเนี่ยเรียบร้อย ทีนี้ ไอ้นี้เราก็ เนื่องจากว่าตัวนี้มันมี มันมีอ่า อ่ากรองมันมีกรองนะครับมันจะมีบอกทิศทางอยู่นะครับน้ำเข้าเนี่ยแล้วก็สายที่เขาให้มาเนี่ยแล้วก็ตัดครึ่งหนึ่งเลย ตัดครึ่งหนึ่งต่อเพื่อที่จะต่ออันนี้เราก็สามารถเอาไปยึดกับผนังได้ นะครับเดี๋ยวต่อให้ดูนะ ต่อให้ดูปึ๊บ แป๊บนึง ก็บิดๆหัวหน่อย นะครับ คือสายเนี่ยมันจะเป็นแบบข้อต่อสวมเร็วอ่ะเราก็แค่กดก็ใช้ได้ละ กดเข้าไปเดี๋ยวแต่งแต่งแต่งไอตัวปลายสายนิดนึง แต่งปลายสายนิดนึงมันดู ไม่เป็นวงกลม ต้องเอากรรไกรตัดน่าจะดี ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยอันนี้เราก็ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเฉยๆเนี่ยเนี่ย กดไปกันแน่นแล้ว ถ้าถ้าเราจะออกเราก็แค่กดไอตัวสีน้ำตาลเนี่ย กดเข้าไปข้างในปึ๊บแล้วก็ดึงออก แต่ถ้า ถ้าอย่างเงี้ยเราก็กดเข้าไปเลยปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยนั่นแหละดึงไม่ออกแล้วมันจะล็อก นะครับ อีกเส้นหนึ่ง อีกข้างหนึ่งแล้วก็ ใส่ เดี๋ยวทำให้มันกลมๆนิดนึง ก็ ก็ใส่เหมือนกันนะครับเนี่ย กดเข้าไปปึ๊บเนี่ยล็อกแน่นแล้วนะครับเนี่ยก็จะเป็นสายแบบนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นฟิลเตอร์สำหรับกรองน้ำเข้านะครับ ทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวก็ต่อให้ดูเลยว่าน้ำเข้าทางไหนก็ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมี มันจะมีท่อน้ำเข้าอยู่ด้านล่างตรงนี้ เห็นไหม อันนี้มัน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 เราก็หมุนให้มันมาอยู่ตรงนี้ท่อน้ำเข้า นะ เราก็ เอาสายท่อน้ำเข้าอ่ะดูดูลูกศรด้วยนะเนี่ยลูกศร น้ำเข้านี่คือเส้นนี้ปึ๊บ เราก็เอามา เสียบตรงตรงเท้าท่อน้ำเข้าเนี่ย เดี๋ยวมันมันไม่ไอมันไม่กลม ปึ๊บเนี่ย เนี่ยเราก็มาเสียบตรงน้ำเข้าตรงเนี้ย ปึ๊บเสียบเข้าไปปึ๊บเนี่ยเนี่ยล็อกแล้ว อันนี้ก็ เรียบร้อย ทีนี้ ไอ้เนื่องจากว่าที่บ้านเรามันจะเป็นมันจะเป็นแบบอ่า แบบเหมือนเหมือนซิงค์ล้างจานมันจะมี มันจะมีหัวเกลียว เราก็สามารถต่อแบบหัวนี้ได้เดี๋ยวนะให้ดูนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยหัวแบบเนี้ย นะครับเนี่ย ก็แค่เอา อ่าอันนี้ออกคลาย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  คลายคลายตรงตรงอ่าไอตัวที่มันจะเป็นหัวอัดยางเนี่ยนะ เราก็เอามาใส่ฝั่งนี้ ใส่ฝั่งนี้แล้วก็ ไอตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ ที่ใส่สายเนี่ยแล้วก็ ใส่เข้าไปมันจะแน่นนิดนึง เดี๋ยวนะ มันมัน ยางมันแข็ง ปึ๊บ แป๊บนึง เนี่ย เดี๋ยวนะเนี่ยเนี่ยต้องต้องพยายาม ต้องเอาเข้าให้มันให้มันนั่นนิดนึง เพื่อที่จะ มันให้มันล็อกได้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันเนี่ยปึ๊บอย่างเงี้ยปึ๊บแล้วก็ไอตัวเนี้ย ก็เอามา หมุนล็อกมันไว้ มันมันไอ มันคลายออกปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็หมุนล็อกมันไว้ มันก็จะบีบ นะ เนี่ยนะมันจะมันก็จะ มันก็จะรัดสายไว้พอดีเนี่ยปึ๊บนี่มือนี่มือหมุนเดี๋ยวต้องดูว่ามันรั่วป่ะ นะครับ แค่นี้เอง นะครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปไปดูที่ต่อที่ที่ก๊อกน้ำ โอเค อันนี้ก็คือสายที่เรา จะมาต่อนะครับ ไอ้ก๊อกที่บ้านอ่าที่อ่าเป็นซิงค์ล้างจานก็จะเป็นแบบนี้คือของเดิมเนี่ยมันจะมีหัวสำหรับทำให้มันฟูมันจะมันจะ มันจะขันไว้อย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็ถอดออกปุ๊บ หัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็ต่อเข้ากับ ต่อเข้ากับตัว นี่เรา จะเป็นเกลียว เดี๋ยวนะ ถ้ามันไม่มีมันมีก๊อกแบบนี้มันก็จะมีอะแดปเตอร์ต่อนะครับมันมันสามารถใช้ได้ทุกอย่าง ทุกก๊อกนะครับโอเคทีนี้เราก็ ลองเปิดน้ำดู ลองเปิดน้ำตอนแรกให้มันวิ่ง นี่ออกก่อนออกตรงนี้ก่อนนะ ใช่ไหมถ้าเราไม่ให้ผ่านฟิลเตอร์เราก็เปิดตรงนี้ก่อนเราอยากให้ผ่านฟิลเตอร์เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้มันไหล นี่มันหมุนได้ นะครับเราก็ หมุนตัวนี้ปึ๊บ มันก็จะเติมเข้าไป นี่มันจะมีผ่านมันจะผ่านกรองปึ๊บมันเข้าไปอันนี้คือน้ำที่มันผ่านกรองมาแล้ว นะครับมันจะออกมาตรงตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ไอตัว indicator หมายถึงว่าสัญลักษณ์ที่มันจะบอกว่าฟิลเตอร์มันมันหมดไม่หมดเนี่ยเราต้องมากด reset มันนะครับห้าวินาที หลังจากใส่ถ่านไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือ reset แล้วทีนี้ เวลา เราใช้งานน่ะเวลาฟิลเตอร์มันเริ่มตันน่ะไอตัวตัวเนี้ยมันจะเริ่มแดงขึ้นมาเรื่อยๆ จนมันเต็มถ้ามันเต็มก็แสดงว่าฟิลเตอร์มันหมดอายุ นะครับก็เราก็ไม่สามารถใช้ต่อได้ ปัญหาของเครื่องนี้คือบริษัทผู้ผลิตเขาเขามีประเด็นเรื่องเขาไม่ได้ผลิตฟิลเตอร์ฉะนั้น ไอตัวฟิลเตอร์ที่เราได้มาเนี่ยเราอาจจะใช้ได้ประมาณหนึ่งปีหรือดูจาก indicator ตัวนี้ นะครับถ้ามันแดงขึ้นมานะครับหลังจากใส่ถ่านแล้วกดห้าวินาทีให้มันตัวเลขมันวิ่งตึ๊ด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  แล้วก็ปล่อยมันก็จะเริ่มทำงาน เนี่ยครับน้ำที่ออกมา เราอันนี้มันไม่ได้มีไอตัว มันไม่มีตัวตัว ยู วี ที่ว่าฆ่าเชื้อเราอาจจะใช้สำหรับทำกับข้าวก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ